สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆ มานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ แม้ว่าในระยะหลังซูซูกินั้นค่อนข้างจะเงียบๆไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารถมอเตอร์ไซค์ของซูซูกินั้นจะด้อยกว่ารถมอเตอร์ไซค์จากแบรนด์อื่นๆ พวกเขานั้นยังคงผลิตรถมอเตอร์ไซค์ดีๆออกมาจำหน่ายอยู่ตลอดเวลา โดยหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ซูซูกิที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูง ก็คือรถแอดเวนเจอร์ทัวริ่งขนาดกลาง อย่าง Suzuki V-Strom 650 นั่นเอง สำหรับ Suzuki V-Strom 650 โมเดลปัจจุบันนั้น ถือว่ายังค่อนข้างจะสดใหม่พอสมควร เพราะเพิ่งเปลี่ยนโฉมมาได้ไม่นานนัก ดีไซน์ภายนอกนั้นถูกย่อส่วนมาจากพี่ใหญ่ อย่าง V-Strom 1000 ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟส่องสว่างแบบ LED ทรงตั้ง และแฟริงหน้าทรงปากนก ที่เป็นเทรนด์ยอดนิยมของรถ Adventure Touring ในปัจจุบัน ชิวบังลมหน้าเป็นแบบปรับระดับได้ 3 ระดับ ส่วนเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมหน้าจอดิจิตอล ถัดมาเป็นแฮนเดิลบาร์ที่ยกสูงและกว้างกำลังดี โดยในรุ่น XT จะมีการติดตั้งการ์ดแฮนด์เพิ่มเข้ามา ส่วนด้านข้างตัวรถติดตั้งแฟริงปีกหม้อน้ำทรงปีกค้างคาว ที่เป็นเอกลักษณ์ของรถวิบากจากซูซูกิ โดยในรุ่น XT จะเพิ่มการ์ดแคลงที่ทำหน้าที่ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ โดยถังน้ำมันมีขนาดความจุถึง 20 ลิตร เหลือเฟือสำหรับการเดินทางออกทริประยะไกลๆ ส่วนเบาะนั่งเป็นแบบตอนยาวยกระดับ แฟริงข้างเบาะนั่งออกแบบมาให้สามารถติดตั้งกล่องสัมภาระด้านข้างได้ง่าย เช่นเดียวกับมือจับคนซ้อนที่ออกแบบมาให้ติดตั้งกล่องท้ายได้ง่ายเช่นกัน ในส่วนของขุมพลังนั้น V-Strom 650 ติดตั้งเครื่องยนต์แบบ V-Twin ระบายความร้อนด้วยน้ำ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ขนาดความจุ 645 ซีซี สามารถสร้างพละกำลังสูงสุด 71 แรงม้าที่ 8,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 62 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ พร้อมระบบ Low RPM Assist ที่ช่วยเร่งรอบเครื่องยนต์ขณะออกตัว อีกทั้งยังติดตั้งระบบ Traction Control ที่ปรับได้ 2 โหมด หรือจะปิดไปเลยก็ได้ ในส่วนโครงสร้างของ V-Strom 650 นั้น ใช้เฟรมแบบอลูมิเนียม twin spar ขนาดใหญ่ ซึ่งแข็งแรง แต่มีน้ำหนักเบากว่าเฟรมเหล็ก ด้านระบบกันสะเทือนนั้นใช้แบบ telescopic ขนาดแกน 43 มิลลิเมตรในด้านหน้า และระบบกันสะเทือนหลังแบบ link type ทำงานร่วมกับช็อคอัพเดี่ยวที่ปรับตั้งค่า preload และ rebound ได้ ชุดเบรกเป็นแบบดิสคู่ ขนาด 310 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์แบบ 2 pot ในด้านหน้า ส่วนเบรกหลังเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาด 260 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์แบบ 1 pot ติดตั้งระบบ ABS มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ชุดล้อเป็นอีกหนึ่งส่วนที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นปกติกับรุ่น XT โดยในรุ่นปกตินั้นจะใช้ชุดล้ออลูมิเนียมลาย 10 ก้าน ส่วนรุ่น XT จะใช้ชุดล้อแบบซี่ลวด ทำให้น้ำหนักตัวรถของรุ่น XT นั้นจะหนักกว่ารุ่นปกติ 3 กิโลกรัม เป็น 216 กิโลกรัม รัดด้วยยางหน้าขนาด 110/80 R19 ส่วนยางหลังเป็นขนาด 150/70 R17 Suzuki V-Strom 650 นั้นมีเฉดสีภายนอกให้เลือกทั้งหมด 3 สี ได้แก่สีเหลือง Champion Yellow Number 2 สีดำ Glass Sparkle Black และสีขาว Pearl Glacier White ตั้งราคาจำหน่ายไว้ที่ 349,000 บาทสำหรับ V-Strom 650 ABS และ 369,000 บาทสำหรับ V-Strom 650 XT ABS ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ